แล้วก็
ก็ทำแบบง่าย
ครับ ก็ถ้าข้าวเปลือกข้าว เราเหลือนะ สมมติว่าข้าวเราเหลือ
ๆครับ
เราก็เอามาผสมรำให้มันกิน ครับ
อ๋อก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ข้าวที่เรากินแล้วมันเหลือนี่
มันเหลือน่ะ
ไม่ได้ให้อาหารบ่ครับนี่
ก็ ให้บ้างไม่ให้บ้างไม่เป็นไร
อืม
จบมาแล้ว
ครับ <laughs>
จนรวย
ครับ
ลำบาก นี่
ผ่านมาแล้ว
มาดูเลยที่ผม
ครับอัน
ไม่ต้องใหญ่ที่อยู่ผมไม่ต้องใหญ่
ก็นอนอย่างนี้
นี่ชูรสน้ำปลารสดีอะไรผมมีหมด
อืม
แก๊สส่วนตัวถ่านผมเป็นถังๆ
<laughs> ก็นอน
ผมก็ปลูกกินด้วยและถ้าเหลือผมก็เอาไปขายในเมือง
ตัวนี้นะ
ครับ
อู้ผักบุ้งสวยนะครับนี่
ครับ
ปลูกนานยังผักบุ้งนี่ครับ
ก็15 วัน
15 วัน
ครับ
ผักบุ้งจีนบ่
ครับผักบุ้งจีน
โอ้ก็ได้ขายแล้วนี่
ครับขาย
อันนี้ก็ นั่นก็เก็บแล้ว
เก็บแล้ว
ขายยังไงครับผักบุ้งนี่
ผักบุ้งก็มัดละ5 บาท5 บาท
วันละ5 บาท
ครับ
เอาไปทำเป็นมัดเป็นมัดนี่บ่
ครับ
โอ้ตรงนี้ก็ทำ ปลูกไปกินเองบ้าง
เราเอาไว้แต่กินไม่หมดก็ ใครมาซื้อก็ขาย
ครับผมเขาเห็นอยู่ใกล้ๆเนาะ
ครับ
โอ้นี่ไม่ธรรมดา
อันนี้ เขาเริ่มปลูกแล้ว คือ
อ๋อ
อะไร ฟัก
ฟัก อันนี้ปลูกเอง
ปลูกเอง
โอ้ นี่ครับ
ปลูกแล้ว เพราะว่า เราปลูก อันนี้ ปลูกอันนี้เราก็ต้องเอาอันนี้ด้วย
ครับ อืม
อย่าปลูกแต่อย่างเดียว
ครับ ปลูกผสมผสานบ่
เพราะมันใช้น้ำที่เดียวกัน
โอ้
อันนี้ถอนหมด อันนี้ ออกหน่วย
ครับเขาก็ได้ขายไป
ขายไป
โอ้โอ้
และนุชเห็นไหมครับผมปลูก
ครับ ปลูกแซมไปเรื่อย
แซมไปเรื่อยๆ
ครับ
คือที่หนึ่งเนี่ยต้องให้มันได้หลายอย่าง
อืม
เพราะมันไหนๆก็เปิดน้ำแล้ว
ครับ
ปุ๋ยก็กินด้วยกันแล้ว
ครับ ก็ปลูกหลายๆอย่างเลย
หลายๆอย่างอย่าปลูกแต่อย่างเดียวก็ได้อย่างเดียว
ครับ อืม อันนี้ก็ปลูกตลอดหรือปลูกเป็นช่วงครับนี่
ก็เป็นช่วงๆอันนี้หมดผักบุ้งเดี๋ยวปีใหม่ก็ผักชี
เป็นช่วงๆอ๋อก็ได้เก็บอีก
ได้ ผักชี
อ๋อ
เราสลับกันไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เลี้ยงกี่ตัวครับนี่
10 ตัว
10 ตัว
ครับ
อืม
แล้วก็
ก็ทำแบบง่าย
ครับ ก็ถ้าข้าวเปลือกข้าว เราเหลือนะ สมมติว่าข้าวเราเหลือ
ๆครับ
เราก็เอามาผสมรำให้มันกิน ครับ
อ๋อก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ข้าวที่เรากินแล้วมันเหลือนี่
มันเหลือน่ะ
ไม่ได้ให้อาหารบ่ครับนี่
ก็ ให้บ้างไม่ให้บ้างไม่เป็นไร
อืม
ข้าวมันเหลือมันดีกว่าเททิ้ง
ครับ ครับอ๋อ
บางทีก็5 ฟองบางทีก็6 ฟอง
ก็แล้วแต่
บางทีก็ 3 ฟอง
ก็พอได้กิน
พอได้กิน
โอ้นี่ทำแบบง่ายๆเนาะครับนี่
นั่นแหละ
เอาไม้ไผ่มาตีตีตี
นั่นแหละ ทำเพื่อป้องกันฝนป้องกันหมา นั่นแหละ
แค่นี้ก็อยู่เลยเนาะ
ครับ
10 ตัวก็พอได้กินไข่แล้วนะ
อ๋อครับ ข้าวเราหุงทุกวันมันเหลือทุกวันใช่ไหม
โอ้นี่ ครับ
เททิ้งเททิ้ง
เอามาให้ไก่ดีกว่า
เอาให้ไก่นี้ดีกว่า
เออเนาะ
ครับ
นี่ไอเดียนะครับ
นี่รำ อยู่นี่ นี่อาหารผสมอาหารนิดๆผสมอาหารนิดๆแล้วก็รำ
ครับผม
ยังไม่เคย
นี่ฝรั่งก็ได้กินแล้วเนาะ
ครับ
ครับนี่โอ้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวลุงจิพาไปดูปลานะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรไอ้ต้นจันทร์รู้จักจันไหมลูกเหลืองๆจัน
ต้นจันทร์
แต่ภาษาไทยไม่รู้ แต่ภาษา เขมรเราเรียกว่า ต้นแพรจันแพรจัน
แพรจันทร์
ลูกเหลืองๆสุกเหลืองๆ
โอ้ นี่ครับลุงจิก็มาอยู่อย่างนี้ กินนอนอย่างนี้เลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
โอ้ ใครมาติดต่อก็มาสะกิดสะกิด
นี่มาดูนี่ก่อน
ครับ โอ้มี วิทยุน้อยด้วยเนาะ <laughs> อันนี้ก็นอนนี่
ผมจบมาแล้ว
ครับ <laughs>
จนรวยลำบาก
ครับ
นี่
ผ่านมาแล้ว
มาดูเลยที่ผมไม่ต้องใหญ่ที่อยู่ผมไม่ต้องใหญ่
ครับอัน ก็นอนอย่างนี้
นี่
ครับ โอ้
ผมอยากนอนข้างนอกผมก็นอนถ้าฝนตกมาผมก็วิ่งมานอนข้างใน
ครับ ครับโอ้แค่นี้
นี่ระบบไฟฟ้าเอ้ยระบบ
ไฟ โซลาร์เซลล์
แสงอาทิตย์ครับ
ก็แค่นี้
ครับ
โอ้ก็อยู่ก็นอนกินแค่นี้
เนี่ยชูรสน้ำปลารสดีอะไรผมมีหมด แก๊สส่วนตัวถ่านผมเป็นถังๆ
<laughs> ก็นอนโอ้นอนก็นอนอยู่อย่างนี้เลย
นอนนี่แหละ
โอ้ก็ไม่อะไรมากเนาะ
เนี่ยตรงนี้ผมได้ ทำไมผมถึงได้อยู่ตรงนี้
ครับ
ทั้งๆที่ผมจนที่สุด
ครับ
ลำบากที่สุด
ครับ
เพราะพ่อหลวง
โอ
ช่วยผม้
พ่อหลวงเนาะ
ครับ ตรงนี้ผมเอารูปพ่อหลวงมาแลกดิน
ตรงนี้นะครับ
ครับ ไร่ละ 50,000
ตรงนี้นะ
ผมได้รูปพ่อหลวงนี่แหละเห็นไหมผมแขวนทุกวัน
ครับ
ถ้าผมไม่ได้รูปพ่อหลวงนะผมไม่ได้ดินตรงนี้อยู่หรอก
เอารูปพ่อหลวงมาแลกที่ดินตรงนี้นะ
ฮะ
ครับผม พาไปดูปลาครับ
นี่แหละความหมายแบบได้รูปพ่อหลวงนี่แหละมาแลกได้แผ่นดินนี้อยู่
ครับ
ผมไม่มีพ่อแม่ผมจนไม่มีมรดกไม่มีอะไรหรอก
ครับ
เนี่ย ธูปทั้งหมดเนี่ย รู้ไหมผมบูชาอะไร
ครับ อืม
1ฟ้า
ครับ
2ดิน
ครับ
3ลม
อืม
ไฟ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัว
ครับ
พ่อ
ครับ
แม่
ครับ
พระอาทิตย์
ครับ
พระจันทร์
ครับ
แล้วหลวงพ่อคูณ
ครับ
แล้ว สองอย่างนี้ผมลืมนะ เร็วเกินไป
<laughs>
คือทุกอย่างดินน้ำลมไฟ
คือต้องจุดให้เขา
จุดไหว้ทุกๆวันโกน
อ๋อ จุด
ผมไม่เคยบูชา อะไรดังอะไร
ครับ
นั่น
อ๋อบูชา
ผมบูชาแค่นี้แหละ
อ๋อ
นี่ เพื่ออะไรอยู่เนี่ยถ้าเราไม่มีลม
ครับ
เรามีอากาศหายใจไหม
อืม
ถ้าเราไม่มีแดด
ครับ
เราจะหนาวตลอด
ครับ
เราต้อง
อืม
บูชาเขา
บูชาเขา
ก็เราเกิดมายังไม่เห็นอะไรตายสักอย่างเลย
ครับ
ดินน้ำลมไฟ
ครับ
เทวดาฟ้าดิน
ครับ
แกก็ยังดูแลเราอยู่
อื
เราต้องบูชาอย่างนี้
ม ครับ
เห็นไหมผมรอดทุกวัน
อืม
ผมไม่ว่าโอ้ตรงนี้ดังโอ้ตรงนี้ ผมไม่เชื่อหรอกครับ
อืมครับผม
ผมเชื่อพระเจ้าอยู่หัวผมดีกว่า
ครับผม อันนี้ก็เลี้ยงปลา
ครับ
มีปลาอะไรครับตัวนี้มีปลาอะไรบ้างครับนี่
ก็มีพวก ปลาตะเพียนปลานิล ปลาดุกปลาช่อน
ครับ
ปลาสวาย
ครับ
ปลาบึกปลาเทโพ
อืม
ปลาเข็ม ไอ้ที่ปากยาวๆ
ปลาเข็ม อ๋อเลี้ยงด้วยบ่
เลี้ยงครับ
นี่ลองดูครับ
แต่ มันไม่ค่อยให้เห็นหรอก
ปลาเข็มนะ
ครับไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
แต่ผมเลี้ยงปลานิลดำ
อ๋อ
มันเป็นสิริมงคล
ปลานิลดำนี่บ่
ปลานิลดำครับ
ครับ
แต่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า 1 2
สวด <laughs> โอ้บุบับบุบับเลยเนาะ มีปลาอะไรบ้างเนาะครับนี่ สวาย
ไหว ปลาบึกปลาเทโพ
ครับ โอ้กี่ปีแล้วเนาะนี่ครับ
ผมเลี้ยงมา5 ปีแล้วครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้มีตัวใหญ่ๆเนาะ
ผมจะให้มัน โตกว่านี้ก่อนสักตัวละ 30-40 โล
อืม เอาแหโยนลงไปนี่ขาดสะบั้นเลยนะ
โอ้ย แหสู้ไม่ได้หรอก
<laughs> โอ้
นัดเบ็ดน่ะเล็กๆนะมันยังกินหักเลยอ่ะ
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้มีตัวใหญ่ๆเนาะ สวายนี่ตัวอะไรนี่ปลาดุกบ่ลูกยักษ์บ่
ปลาดุกครับ
อู้ปลาดุกตัวเท่า
อันนี้ปลาดุกบ้าน
ขา บ่
ครับ ไม่ใช่ปลาดุก ไม่ใช่ปลาดุกลายปลาดุก นั่นหรอก
อืม
ปลาดุกบ้านแต่มันอยู่นานเกินไปมันเลยใหญ่
ครับ อืม ครับผมโอ้วันนี้ก็มีโอกาสได้เยี่ยมมา ชมลุงจิเนาะ
ถ้าใครครับ
ครับผมเดี๋ยวลุงจิท้ายนี้ก็เดี๋ยว บอก กล่าวกับเพื่อนเกษตรที่ใครอยากมาทำเกษตร ลุงจิมีข้อแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ถ้าใครมีสัก ไม่เกิน6 ไร่หรือ5
ครับ
ไร่ก็ทำได้ครับ
ครับทำเกษตรเนาะ
ทำเกษตรครับ ก็ไม่รวยเราก็พออยู่พอกิน
ครับ
ครับ
ทำเพราะว่าใจรักเนาะ
ครับใจรัก
ครับผมก็
คือเราเป็นเจ้านายเองลูกน้องเอง
ครับ ครับ
ครับอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็เราก็นอนพัก
ครับ ครับ
นอนอิ่มแล้วเราก็ลุกไปทำต่อ คือมันทำยังไง ก็เป็นของเรา
ครับผมคือทำเกษตรมันก็ไม่รวยเนาะแต่พออยู่
ทำไป ครับก็ พออยู่ได้
ครับผม
ก็ใครอยากทำก็ อีกเยอะ
ครับ
ผมจะปลูกอีกเยอะ
ครับผมครับผมวันนี้ก็ขอบคุณลุงจี้มากๆนะครับผมที่มาให้
ครับผมครับผมครับผม
ชมครับผมขอบคุณครับครับผม
ชมครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับ